We are NOOB.
โอเค วันนี้เราอยู่กับ map ที่ชื่อว่า Color Food Eat หรือว่าชื่อภาษาไทยก่อคือ
กินอาหารสี
โอเค งั้นเล่นกันเลยแบบเอ้ย ลืมบอกกติกาคือ เราต้องมาหาอาหารที่เป็นสีม่วงนะ แล้วเราก็ต้องเอามาวางบนโต๊ะ แล้วเราก็ต้องกินมันให้เยอะที่สุดกว่าทีมอื่นนะ นี่มีคนเอาอาหารมาแล้วสี rainbow ลืมบอกไปสี rainbow คือทุกสีนะได้
ฉัน ได้ทุกคน
กินแบนายทีมทีมสีม่วงกินไปเจ็ดแปดอันแล้วเก้าสิบแล้ว
น้ำเงิน
สิบเอ็ด
ฉันอยู่คนเดียว ฉันรีบไปเอาก่อน
เดียว นี่รีบนี่สี rainbow
กินเลยกินเลยง่อมง่อมเริ่มกินแล้วนะ
rainbow ม่วง rainbow ม่วง rainbow rainbow เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย ฉันเท่ากับคนอื่นแล้ว คนเดียวแท้แต่ยังเท่ากับคนอื่นได้
rainbow เพียบเลยอะอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้ว
เอาแค่ห้ากันก่อนเราไป
อันสุดท้ายแล้วสิบอันแล้วไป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 แล้ววันนี้รอกินหรืออะไรเนี่ย
เขาน่าจะกินก่อนเพราะว่ามีเยอะ เฮ้ย ฉันเริ่มเยอะกว่ากดทีมสี อุ้ย ฉันน้อยกว่าทีมสีม่วงรีบไปเอาก่อน
เออฉันเจอเบคอนสีฟ้า
ปะปะดู
กินสีม่วงสี่สิบเอ็ดอันแล้วแต่สีชมพูเจ็ดสิบอัน
เบคอน ฉันมีคนเดียว ฉันก็ต้องแบบทำอย่างอื่น แบบแบ่งทุกอย่างคนเดียวหมด
rainbow อันนี้สามอัน
เฮ้ยเพื่อนสีน้ำเงินเหมือนกันเหรอ เฮ้ยมีสีน้ำเงินสองคน
เบคอนใช่ไหมล่ะ
ช่วยกินแล้วใช่เบคอนช่วยกินเร็ว เฮ้ยฉันอย่างน้อยฉันก็ลองบ๊วยอ่ะ
น้อยนายก็ไม่ใช่บวย
แต่อย่างไรฉันก็ไม่ใช่บ๊วย
กินไปกินหมดแล้ว
โอ๊ย หน้านิ้วขึ้นเลย
โอ้ยสีสีชมพูร้อยอันแล้วอะ
กลับไปกลับไปเบคอนฉันมาให้ฉันมาเพิ่มแล้ว
Don't you want me like I want you baby Don't you need me like I need you now Hey tomorrow but tonight go crazy
สีน้ำเงินเบคอน น้ำเงินมันยืนนิ่งเหรอนาย
มันรอกินไง กินไป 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 กินไป
อาเป็นเทเทนาปฏิเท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 นา
สีชมพูร้อยสามสิบเจ็ดอันเนาะ
นายสู้ไม่ได้หรอก
อ่า สีชมพูชนะ
เอานายลืมซื้ออันนี้นะเคยฉันเคยซื้อมาแล้ว ฉันเลยมีเยอะ ฉันมีตั้งสามสิบสี่วินอะตอนนั้นฉันเคยเล่นมาก่อน ฉันเลยมีเยอะมากฉันแล้วฉันก็ซื้อเส้นทางสีส้มอะสี่คนสี่คน
เออ เอาสี่คน ฉันอยู่นายนายอยู่สีเขียว
นายสีอะไร
สีเขียว
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันเลือกฉันเลือก
สีเขียว เร็ว
แป๊บนึง ฉันต้องกดออกจากหน้านี้ก่อน
มา
เฮ้ยเขียวทัน
เร็วไม่ทันแล้ว
โอเคฉันเขียวแล้ว
โอเค
ฉันกดเขียวไปแล้ว
เราสองคนเนี่ยนะโอ้ยสี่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 
สามคน เฮ้ยสี่คนเลย รีบไป รีบไป เก็บเรนโบว์นี้ก่อน เก็บ
อ่ะไป
เก็บให้หมด เก็บเขียวให้หมด เก็บเขียวกับเรนโบว์ให้หมดเก้าสิบ
สิบแล้ว
ไป
นายมาเติมนะฉันกิน
ฉันมาแล้ว
นายไปไปเอาของต่อเลยฉันกินคนเดียว
โอเคนาย รีบไป รีบกิน รีบอะไรก่อน เอาของฝั่งนู้น หยิบทะลุทะลวง
กินหมดแล้วไปหาของต่อ
ฉันเจอแล้วนาย
นายนายนายเติมเสร็จแล้วนายกินเลยนะ
เออเติมแล้ว กินแหละตีกิน กิน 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 เราต้องรีบแซงมันแล้วเพราะมันแซงเรา
มันเท่าไหร่
มันแซงเอ้ย เราแซงมันแล้ว นายรีบเลย
ฉันเก็บของมาได้แล้ว
รีบไป มัน มัน เดี๋ยวมันแซงเราก่อน
เมื่อกี้มันขึ้นว่าสามารถจุของเพิ่มได้เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ ฉันจะเติมนะเก้า Robux
นายจะเอาจริงดิ
มันน่าเติม น่าเก็บของเพิ่มได้ตลอดชีวิตนะ ถ้าเป็น game pass นะ
โอเคนะครบสิบ เออ จริงด้วย เพิ่มจุเพิ่มได้อีกสิบอัน
เอาเลยเก้า Robux เอง
อุ้ย งั้นเดี๋ยวฉันไปทำให้มันครบสิบอันก่อนแล้วมันนี่เดี๋ยวฉันก็จะยกเพิ่มได้เอ้ยแต่มันเราอาจจะเล่นอันนี้ได้แค่แต่เราอาจจะเล่นแค่คลิปเดียวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ได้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 ตลอดไปเลยมั้ง
เราจะเล่นกี่คลิปล่ะนะ
มา ยี่ได้ยี่สิบอันแล้ว
เออนายเติมแล้ว
ใช่เติมเรียบร้อย
ฉันเติมด้วยฉันเติมมาแล้วฉันจุของได้ยี่สิบอันเร็วจังนะเดี๋ยวมาจับนู่นนะ
ยี่สิบแล้ว เขาหกสิบแล้วแล้วเขาเติมแล้วด้วยฉันเติมยี่สิบอันเบคอนกินเบคอนกินกินกับฉันเลยเบคอน
ช่วยกันกินนะนายฉันหยิบให้มันครบยี่สิบอยู่
ฉันต้องเป็นคนแบกของอะดิเพราะฉันยี่สิบ
ยี่สิบแล้ว ฉันยี่สิบแล้วกินอาหารด้วยฉันกินก่อน
โหได้ยี่สิบอันประหยัดเวลาขึ้นเยอะเลย
ฉันกินก่อนเราเยอะที่สุดเลยนายเดี๋ยวมาแซงเออสีส้มมาใหม่
สีส้มเท่าไหร่แล้ว
ศูนย์โอ้ยนายรีบไปเอาอาหารให้ครบยี่สิบอันเลย
ฉันจะครบแล้วสิบห้าแล้วนายกินจะหมดยัง
มันหมดไปแล้วฉันเลยมาเพิ่มอ่ะไปไปไป
ยี่สิบแล้ว สีชมพูหนึ่งร้อยนะสีชมพูกำลังจะแซงเราแซงแล้วสีชมพูแซงแล้วรีบกินรีบกินฉันใส่มาแล้วสีชมพูร้อยเก้ายังไงถ้าเรากินหมดเซตนี้เราก็แซงมันแล้วเยอะมาก
เอานาย นายรีบเลย
นายไปกินไปนายไปเติมของแล้วไปกิน
ฉันยังไม่เต็มอีกนิดนึงก็เต็มแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เต็มไม่เป็นไรนาย
อันเดียวอันอันอันเดียวเต็มแล้วนายเต็มแล้วไป
ของเต็มโต๊ะแล้วเลยเดี๋ยวฉันมาเก็บของเพิ่มให้เรื่อยๆแต่มันมีคนกินเยอะไม่รู้ว่าหมดไปยังหก
พวกเรา เติมเต็มแล้วโอเคกิน
เจ็ด แปด
กินกิน
เก้า
เย้ ลุยเราเต้นนะนายดู
นะ I like it more with more with เย้โอเค
I like no no โอเคนายโอ้ยโอ้ยเราเต้นแบบนั้นน่ะเต้นเหมือนกันเลยนะ
ทุกคนอย่าลืมกดนะจะหมื่นห้าแล้ว
ใช่สีอะไรเดี๋ยว
สีเขียว เขียวสามคน
I like move it move it
มันอ้าวจุ ได้สิบอันอ้าวใช้ได้แค่รอบเดียว สิบอันแล้วนายสิบยัง
สิบอันแล้วไปฉันสิบแล้ว
ไปไปด้วยกันแล้วก็นายกินไปนะ
เดี๋ยวฉันค่อยกิน
ยี่สิบอันนายกินงั้นฉันกินแล้วกันนายเอาสต็อกมา
เพราะว่า นายกินเลยเดี๋ยวฉันเติมสต็อกมาไปเรื่อยๆให้
มีคนมาเติมให้มีคนมาเติมแล้วกินจะหมดแล้วไม่ไม่ได้จะหมดเกือบหมดแล้วเหลืออีกกี่อันไม่รู้อะรีบมาเติมเลยกัน
สต็อก สต็อกมาใหม่แล้วนะสต็อกมาเติมแล้ว
กินแทบไม่ได้พักเลยเนี่ย
นายไม่ได้พักหรอกดาวนายมีแค่การกิน
จะหมดแล้วนะเหลือแค่สองชิ้นหมดแล้วไม่เก็บของเพิ่มก่อนต่อไปนายกินแล้วกัน
ฉันจะเต็มแล้วฉันเต็มแล้ว
ต่อไปนายกินของนายไปเลย
อุ้ยยี่สิบอันแล้วมีเพื่อนมาช่วยเติมโอ้โหสามสิบอันมีเพื่อนมาช่วยเติม
ฉันกำลังมากำลังมาเติมอีก
ช่วยกันกินสองคนนายช่วยกันกินสองคนตอนนี้
สองคนแล้วนะเดี๋ยวฉันเติมให้อีกอ่ะสิบอัน
ให้เพื่อนกินคนเดียวก่อนเลยกันเดี๋ยวฉันไปช่วยเพิ่ม
นายกินไปก่อนเพื่อฉัน
ซูเปอร์มาร์เก็ตนี่น่าจะรวยมากแล้วอ่ะนายใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่แต่ซื้อไปไม่รู้กี่อัน
ใช่เราซื้อเยอะมากซูเปอร์มาร์เก็ตรวยมากเลยตอนเนี้ย
สิบแล้วเพื่อนยังกินไม่หมดเลย
แอร์การเพิ่มแล้วนะ
ฉันว่าฉันกินก่อนดีกว่า
เราช่วยกันกินก่อน
หมดแล้ว
สต็อกโอเค
ร้อยสิบอันแล้วอะเราเป็นคนเดียวทีมเดียวที่ร้อยน่ะ
เรามาไวเรามาแรงแซงโค้งมากเลยนะ
ใช่ตรงนี้มีเรนโบว์เยอะมาก
ฉันเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
เฮ้ยมีเพื่อนมาช่วยกันยี่สิบอัน
อุ้ยมีคนมาช่วยอีกคนหนึ่งสามสิบอะนาย
ก่อนกินกันก่อน
กินไปนะสองคนนั้น
สักแค่นี้ก่อนเดี๋ยวฉันไปนี่ฉันไปด้วยโอ้ยซูเปอร์มาร์เก็ตจะมีเงินเท่าไหร่กันเชียวเนี่ย
ฉันเติม เกี่ยวเยอะอยู่ตรงนี้ หนึ่งพันล้านล้าน
แถมคนเล่นหลายเซิร์ฟไปนะนาย
เจ็ด แปด เก้าสิบโอ้โหนั่นแหละไปเติม
เต็มแล้ว ฉันไปเติมสต็อกอะ
โหนายเราร้อยสี่สิบห้านะ
โอ้ยยังไงเราชนะชิวๆอ่ะใช่ไหมป้าดาว
ใช่
ฉันเติมสต็อกแล้วฉันก็ช่วยกินก่อน
เขาจะหมดเวลาแล้ว
หมดแล้วนายไปเลย
กินก่อนจะหมดเวลาแล้วต้องกินแล้วเดี๋ยวเติมสต็อกอีกอันหนึ่งแล้วฉันกินอย่างเดียวแล้ว
เติมสต็อกอย่างเดียวด้วย
เขาเก้าสิบสี่เราร้อยเจ็ดสิบ
มันก็ห่างกันเยอะมากเลยเต็มสิบแล้วฉันไปเติมสต็อกแล้วฉันไม่น่าได้กินแล้วมาเติมแล้ว
ร้อยแปดสิบนายโอ้โหร้อยแปดสิบเย
เด้
้
อุ้ยท่าเต้นเหมือนกันด้วยรอบนี้
อาปะเจือปะจืออาปะเจือปะจืออาปะเจือปะจืออ๋อ
อ่าปะเจอปะ ปะเจออ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อฮะ whatever it whatever it whatever you like turn it up ปะจือ into a cup อ่าฮะอ่าฮะ
สี
สีฟ้าบ้างอ่ะม่วงก็ได้ม่วงก็ได้
สีม่วง ม่วงม่วงม่วง
ไปไป
ไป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 เอาเรามีแค่สามคนนี่ไม่ใช่สี่แถวนี้มีสีม่วงเยอะมากเลยตรงชั้น
มันดีคืออะไรแม้สีมันไม่ซ้ำกันถ้าซ้ำกันคือเขาแย่งกันนะ
โอเคฉันมาเติมสต็อกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกินทีหลังพอสักสามสิบอันแล้วเพื่อนมาเติมสต็อกอะไรเพิ่มอ่ะแล้วเราก็ค่อยมากินเลยใช่ไหมนะ
ฉันก็มาเติมนะ ใช่เอาสักร้อยอันแล้วค่อยกินเนี่ย
ไม่เอาเดี๋ยวเอ้ยนายแต่สีเขียวเริ่มกินแล้วเราต้องรีบเริ่มกินก่อนอุ้ยแต่โต๊ะนี้มันก็มากคนนั้นนายเรามากินกันก่อนดีกว่า
<laughs> เท่าไหร่เออ
แบบเยอะสุดๆเลยอ่ะ
<laughs> อย่าเพิ่งกินฉันอยากเห็น
จะกินแล้ว
โอ้โหเห็นมาเติมแล้ว <laughs> อู้
<laughs> เอ้ยนายนายกินไปนะนายคนกินไปนะเดี๋ยวฉันเติมสต็อกเพิ่มให้
กินให้หมดเลย นายจะเติมสต็อกไปเรื่อยๆจะหมดแล้วนะเหลือแค่สามชิ้นแล้วนะสองหนึ่งนายมาอีกเท่าไหร่จะได้อิ่มนะโอเคหมดแล้วไปเติมสต็อกแปดสิบแล้วนายเรา
ฉันมาแล้วใช่ฉันจะเติมสต็อกไปเรื่อยๆ พวกเราพวกเราไปจอมกินกันหรือเปล่ารอบนี้เรารอกันเยอะๆแล้วค่อยกินใหม่นะนะ
ใช่แต่เพื่อนเราก็จะกินดิ
ไม่เป็นไรเพื่อนกินก็ไม่เป็นไรนะย่าฮ่าอุ้ยแต่เราก็อุ้ยเราต้องรีบกินแล้วนะนายเพราะว่ามันมาหาเรากันแล้ว
กินไปนะเดี๋ยวฉันเติมสต็อกให้
สักร้อยอันก่อนฉันหยุดร้อยอันเลยนายอุ้ยแต่จะสีเขียวมันก็ตีตื้นเรามาเรื่อยๆนะนาย
สีเขียวเก้าสองแล้วถ้ามันกินหมดสต็อกนั้นมันเกินเราแน่นอน
เราต้องรีบมาเติมแล้วอ่ะฉันรีบเติมสต็อกแล้วฉันรีบเก็บสีเฮ้ยหรือสีเขียวมันหาง่าย
ไม่น่านะไม่เกี่ยวหรอกการหาง่ายหายากมันน่าสุ่มเกิด
ไม่นะเลยเราไปแล้ว
สีเขียวเท่าไหร่ สีเขียวร้อยสิบสอง
สีเขียวไปไปไปสต็อกเต็มโต๊ะเลยรีบกิน
โอ้ เต็มโต๊ะเลย
โอ้ยเลยแล้วควรกินมาก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปเอาอาหารก่อนนะเพื่อนๆทุกคน
แปดวิเจ็ดวิไม่นะ
ไม่เป็นไรแต่ไงเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอเคยังชนะอยู่
กินกินกินเย้
ไอไลน์เมอร์วิดเมอร์วิดไอ
ชนะอีกแล้ว ให้ดูง่ายเนี่ยนาย
ใน ในท่าเต้นเหรอดิเท่อะ
เออง่ายมากเนาะ
อืมอันนี้เพลงอะไรอะนะท่าเต้นเนี่ย
ปัดปาปัดไปเล่นเออตาสุดท้ายแล้วแล้วกันนะ
ใช่ตาสุดท้ายเลย
สองคนเธอ
สองไม่ได้ได้สี่ปีปีปีทลีนออกฤทธิ์ปุด
สีก็แหละ สีดำนาย
ดำดำเออดำแล้ว
สีอีกแล้วทำไมเราไปอยู่ไหนก็สี่คนเลย
ดำสี่ ดำมันเกือบหายไปหมดแล้วแต่ฉันไปทันวิสีดำมันมันก็มีน้อยมากเลย
ไป เรนโบว์อย่างเดียวต้องพึ่งเรนโบว์
สีดำมันมีน้อย
เฮ้ยฉันไม่เจอสีดำจริงๆเลยเนี่ยจริงจังนะเนี่ย
มากๆเลย ฉันเจอฉันเจอนะเนี่ยแต่เจอน้อย
ฉันเจอแต่เรนโบว์เนี่ยจริงจังนะเนี่ย
ฉันเจอสีดำน้อยโอ้แถวนี้ไม่ค่อยมี โอ้ยแถวนี้ไม่มีสีดำเลยอ่ะเฮ้ยนายแถวหลังสุดอะมีสีดำเยอะเลยที่มันเป็นขวดน้ำอะมีสีดำเยอะมากทำไมเติมสต็อกก่อนอุ้ยมันมีสต็อกเยอะอยู่แล้วนายรีบกินก่อน
เจอสีม่วง สีดำเหรอ
ใช่สีดำสีเรามีสต็อกเยอะอยู่นะ
เอาต้องมาเติมแล้วโหเยอะมากเลยนะเนี่ยฉันกินก่อนแล้วกัน
ฉันก็เจอเยอะแบบนี้แล้ว ใช่นายรีบกินเลยไม่ไม่ค่อยเจอสีดำแล้ว
นี่มาเติมเร็ว
ฉันหาสีดำแล้วก็กดไปเรื่อยๆน่ะเจอแล้วฉันมาเติมแล้วนาย
มาเติมยี่สิบเลย
เอ้ยแต่ต้องรีบกินหน่อยนะเพราะว่ามันตีตื้นเรามาเรื่อยๆแล้ว
กินหมดแล้วนายมาเติมยัง
สีดำหมดแล้วเดี๋ยวหมูไปเลย
เราห้าสิบแล้วโหแล้วดูเขาเขาสี่สิบเองแต่สต็อกเขาเยอะมาก
ใช่เราต้องร่วมมือกันนะนาย
ไปรีบไปหาอาหารก่อนสีดำหกสิบเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดแซงสีม่วงฮะ
หรอนาย
ใช่ดูจากข้างล่างได้นะ
โอเคแปดสิบอุ้ยนายเลยเอามานิดเดียวเราอาจจะต้องเอาสต็อกเราก็ไปก่อนอะไรแบบนี้ก่อนเพราะว่าสีดำมันมีน้อยนี่แหละครั้งคราว
แซงเขาแล้วแซงเขาแล้ว
คราวที่เราจะ
แซงเขาแล้ว
แพ้คราวที่เราจะแพ้คือคราวนี้หรือเปล่านะ
ต๊อกรีบมาเติมเร็ว
ฉันรีบอยู่อีกอันนึงไปแล้ว
นี่ดิดิดิฉันบังไม่ให้เขากดปุ่มได้
ไว้นะ ผมผม
นายไปหาต่อไปเร็ว
ผมเล่นโบหมดเลยหรือเปล่าเนี่ยเปล่าแต่ทำไมพนักงานไม่มีที่นี่สักคนหนึ่งเลย
สีดำมาเร็ว
ฉันหาอีกอันหนึ่งอยู่เนี่ยเจอแล้วไป
มีคนเอาสีดำให้ฉันสองอันด้วย
เอานะ
ต้องรีบไปหาละ
โอ้ย
นายนายเก็บนี่แล้วนายกินเลยนะ
ฉันไม่ทัน
ไม่ ห่างกันหนึ่งคะแนน
อีกแค่นิดเดียว ฉันว่าเติมสต็อกพอดีเลย
ไม่ โอเคงั้นสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Wee are NOOB ด้วยบ๊ายบุยเย
ไอ้บุยเย่
้